เป็นยังไงหลายวันมานี้ หลังจากบรรลุพระโสดาบัน
ก็
ในระดับพระโสดาบันผลในชั้นที่4แล้วก็ อาจจะต้องอยู่ให้ชำนาญจิตใช่ไหม เป็นผู้ที่ชำนาญจิตทั้งกลางคืนและกลางวัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็ต้องสร้างความเข้าใจเนาะ ความคุ้นชินกับ สภาวะที่เรียกว่าจิต ที่เรียกว่าวิญญาณ เพราะฉะนั้นในสภาพธรรมตรงเนี้ย วิญญาณจะตามทุกท่านตลอด ตามพระสูตรที่โพสต์ไปให้แล้ว นะครับท่านจะทำอะไร วิญญาณก็ตามตลอด เพราะเขาอยู่ที่เดียวกัน แล้ววิญญาณมาได้ไง วิญญาณไม่ใช่อยู่ดีก็ออกมาได้เอง ไม่ใช่นะครับ ออกมาได้เองเพราะเป็นอนุสาสนีปริหาร ออกมาได้เองไม่ได้ จะออกมาได้เองเพราะอนุสาสนีปริหาร และอนุสาสนีปริหารมาจากไหนมาจากความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ และก็เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระสาวก ซึ่งประกอบด้วยสัญญาเวทนา วิตก เพราะนั้นเขาจะมากับสัญญา สัญญาสัจจะสัญญาอะไรทางพุทธองค์ ใช่ไหมครับก็จะมากับสัญญาชาฤาษี เวทนาออกมา เมื่อมีการเดินมรรค เวทนาของชาฤาษีก็จะมา ทำให้ท่านเย็นสบายสู้ซ่ากายเบาจิตเบาโล่งไปหมดนั่นคือเวทนาชาฤาษีต้องแยกให้ออก วิตกที่ออกมาก็เป็นวิตกที่มาจากวิญญาณเคลื่อน วิตกเป็นความอัศจรรย์ในจิตของผมเพราะนั้นเขาจึงมาทั้งหมด พร้อม ตัณหาที่คอยกระซิบความอยากความกลัวความประมาทความตื่นเต้น นิวรณ์ห้า เห็นไหมครับ ในราคะโทสะโมหะจึงปรากฏเด่นชัด นั้นท่านต้องทราบชัด สิ่งที่เขามานะครับมาได้หมด ทั้งสัญญาเวทนาวิตก องค์ที่จะพามาองค์แรกคือวิตก ใช่ไหมครับวิตกส่งจิตออกเมื่อส่งจิตออกปุ๊บทุกอย่างมาทั้งระบบ เวทนาจึงเกิด เขามาพร้อมกับองค์วิตกซึ่งเป็นความอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงให้ไว้ ทำไมต้องให้ไว้ล่ะ ถ้าไม่มีองค์วิตกเขาก็มาไม่ได้ ไม่มีองค์วิตกมาไม่ได้พอวิตกส่งจิตออกปุ๊บวิญญาณเคลื่อนทันที เห็นไหมครับพอวิญญาณเคลื่อนปุ๊บเมื่อมีการเดินมรรค ก็จะใช้สัญญาเดิมเป็นสัญญาฌานฤาษีไม่ใช่สัจจะสัญญาเหลี่ยมพระองค์จึงให้มารู้ระบบ สัจจะสัญญาอริแห่งพระองค์ เมื่อนั่งสมาธิจะเริ่มมีสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกสุข จะมีความปวดความทรมาน ใช่ไหม วิญญาณก็จะเข้ามาตรงนี้มาจิตก็จะเข้ามาตรงนี้ ฌานฤาษีก็มาตรงนี้ เพราะนั้นก็จะมาพร้อมๆกันเป็นแพ็กเกจ สิ่งที่ท่านต้องทำคืออะไร ดับวิตกวิจารอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้น ใช่ไหมครับท่านต้องดับถ้าท่านไม่ดับเขาก็มาถ้าไม่ดับเขาก็มา เพราะฉะนั้นเขามาไม่หยุด มาไม่หยุด เพราะเป็นความอัศจรรย์ซึ่งมากับความอัศจรรย์ทำไมพระองค์ถึงให้มาและทำไมเขาต้องมาเพราะถ้าความอัศจรรย์ไม่ปรากฏท่านก็บรรลุธรรมไม่ได้ วิญญาณจึงตามมา เมื่อตามออกมาท่านถึงจะบรรลุ วิชาพระองค์ได้ด้วยการเดินมรรควิถีสี่องค์ธรรมดับปัสสะ เห็นไหมครับ มาด้วยกันอยู่ด้วยกันณจุดเดียวกันที่เราเคยอธิบายไว้ อยู่ที่เสาเกินเสาหลัก ความอัศจรรย์จึงปรากฏตลอดวิญญาณก็จะเคลื่อนตลอด ฌานฤาษีก็มาตลอด สัจจะสัญญาของพระองค์ ก็มาด้วย ที่ท่านท่องไป แต่ก็จะไปหลง ฌานฤาษี ถ้าไม่ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริง ด้วยการเพ่ง มีความเป็นธาตุ มีความเป็นอายตนะ โดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท อยู่ในสมาธิก็พอเข้าใจได้ในสามองค์ธรรมนี้แต่พออยู่ข้างนอก ก็ไม่เข้าใจในองค์ธรรมพระองค์ เพราะฉะนั้นขณะที่ท่านยังเพ่งอยู่ โดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะก็ใช้หูฟังขณะนี้กำลังเพ่งอยู่ไหม ดับปัสสะอยู่ไหม
ดับอยู่ค่ะ
กำหนดสมาธิไหม
อืม
ถ้าท่านกำหนดสมาธิท่านดับปัสสะอยู่ ก็แสดงว่าท่านเพ่งอยู่ที่โสตะ ส่วนสุดที่หนึ่ง ส่วนสุดที่สองคือเสียงนั่นคือความเป็นธาตุนั่นคือความเป็นอายตนะเพราะเขาอาศัยอยู่ในกายสังขาร เป็นความเป็นธาตุ รวมเป็นมนุษย์ตัวตนนี้โดยมีตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จึงเพ่งอยู่ณจุดนี้ และโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะเห็นไหมส่วนสุดที่หนึ่งส่วนสุดที่สองส่วนสุดที่หนึ่งคือ โสตะ ส่วนที่สองคือ เสียง เกี่ยวน้ำวนอยู่ตรงกลางถ้าท่านไม่ดับปัสสะไม่กำหนดสมาธิเขาจะดึงท่านลงไปเก็บไว้ในมโนสัญเจตนาหาร คือเก็บไว้ในใจ มโน สันคือสัญญาของฌานฤาษีเก็บไว้ในนี้ในสัญญาในใจสัญญาเนี่ย เจตนาเพราะมีเจตนาที่จะฟังธรรม เป็นการตั้งเจตนาแล้วเมื่อตั้งเจตนาเขาจะเก็บปั๊บ เพราะนั้นพระองค์จึงไม่ให้ตั้งเจตนาในการเดินมา ไม่หวัง และไม่ยึดฌานฤาษีนี้ เห็นไหมถ้าท่านตั้งเจตนาพังทันที มโนสันเจตนาหารเป็นอาหารของอวิชชาคือความไม่รู้ถ้าท่านรู้ท่านก็จะไม่ทำแบบนี้ ใช่ไหมครับ มโนสันเจตนาหาร ส่วนในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือขันธ์ห้าเขาเก็บที่สัญญา นี่คือกรรมใหม่ ส่วนการเก่าไปเก็บไว้ที่มโนสันเจตนาหารแล้วในภพชาติต่อไปเพราะนั้นพงจึงให้ดับ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเพื่อไม่ให้เกิดกรรม ที่มาวุ่นวายกับการเดินมรรคในระบบกรรมใหม่จึงให้บรรลุกรรมเก่าก่อน ใช่ไหมครับเพราะนั้นกรรมจึงเกิด เมื่อกรรมเกิดก็ต้องมีเวทนา ในความไม่รู้ ในความเป็นปฏิจจสมุปบาท ในความเป็นปฏิบัติจึงต้องอาศัยอาการทางจิตคือ เวทนา นั่นคืออภิชฌาและโทมนัสครูบาอาจารย์จึงถามวันนี้อาการจิตของท่านเป็นยังไงบ้างอาการทางจิต ของท่านเป็นยังไงบ้าง อาการทางจิตจะปรากฏที่เวทนา พอใจไม่ชอบใจยินดีไม่ยินดี ใช่ไหมครับ อยากอยู่ ไม่อยาก ใช่ไหมครับนั่นคืออภิชฌาและโทมนัส เพราะนั้นเมื่อมีอวิชชา ก็มีเวทนา คือความไม่รู้ตรงเนี้ย ทำให้เกิดนิวรณ์ห้าเมื่อนิวรณ์ห้ามามันก็เกิดความไม่พอใจไม่ชอบไม่ยินดี จึงเกิดเวทนา เมื่อมีกรรมก็เกิดเวทนา เพราะมีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่ากับผลของกรรมนั้นเพราะนั้นต้องมีเวทนาวันยังค่ำใครบอกไม่มีเวทนา
มีอะไรบ้าง 86 98 71ม้าแดง
ใครบอกไม่มีผัสสะ
ม้าแดง
ต้องผัสสะตลอดเวลา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ท่านจะไม่ผัสสะได้ไงนอนหลับยังผัสสะเลย สัญญามาปรากฏไม่งั้นจะฝันได้ไง ใช่ไหมครับเพราะนั้นจะไปโทษอะไรโทษไม่ได้เลยเป็นธรรมชาติต้องเรียนรู้เขาและเข้าใจเขา และปล่อยวางเขา เห็นไหมครับต้องเข้าใจแบบนี้ตัณหาเกิดเวทนาเกิด เพราะฉะนั้นเวทนาจึงเกิดในระบบ
นี่
อวิชชาหนึ่ง
ออกไปแล้วใช่ไหม
กรรมหนึ่งผัสสะหนึ่ง ตัณหาหนึ่งนั่นคือเวทนาคืออาการทางจิตหมดเลย จึงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทในปัจจุบันที่ไม่ได้เดินสายปฏิจจสมุปบาทก็ต้องเข้าใจแบบนี้ เห็นไหมครับ โดยการเพ่งไปที่ธาตุก็เข้าใจนี่ที่พูดที่คุยนี่แหละ คือความเป็นอายตนะเพ่งที่อายตนะก็นี่อยู่ด้วยกัน เวลาท่านทำงานก็เหมือนกันเมื่อท่านไปสัมผัสอะไร เมื่อท่านรับ ออเดอร์ลูกค้าก็เช่นกัน ตอบออเดอร์ลูกค้าก็เช่นกันแพ็คงานก็เช่นกันเขาอยู่ด้วยกันหมด โดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทไม่ได้หนีไปจากตรงนี้เลยนะ แต่ท่านเข้าใจเขาหรือเปล่าล่ะ เมื่อเข้าใจเขา ก็ตั้งไว้ที่เสาเกินเสาหลัก สภาวะดับ ไม่ใช่ดับเลยนะในตา ถ้าท่านไม่เข้าใจตรงนี้ปุ๊บ ความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์ก็ไม่เกิด เห็นไหมครับเพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้เข้าถึงได้คือสัมปชัญญะองค์เดียว เมื่อเข้าใจในสภาวะความอัศจรรย์ในจิตก็คือสัญญาเวทนาสุขต้องมีตลอดเวลา บวกกับสัมปชัญญะจะต้องรู้ตลอดเวลาจะต้องเข้าใจตลอดเวลา เห็นหรือยัง เมื่อมีสภาวะ ความอัศจรรย์ก็ต้องมีสัมปชัญญะ ซึ่งรองรับในความเป็นอริยะ เพราะฉะนั้นในความเป็นอริยะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ก็คือสัมปชัญญะคือเวทนาวิตก ปัญญา เวทนา กล่าวมาแล้วก็พอเข้าใจแล้ววิตกกล่าวมาแล้วก็พอเข้าใจแล้วแต่องค์ปัญญาต้องสร้างเอง เห็นไหมทั้งสององค์เป็นความอัศจรรย์ ไม่มาพระองค์ในพระสูตรนี้ไม่ได้กล่าวถึงสัญญาแต่สัญญาก็มีอยู่ด้วย ชาฤาษีก็มาได้ไง มาตามสัญญานี่แหละ เห็นไหมครับ วิตกวิจารก็เกิดขึ้น ปิติก็มาตามนี้ เวทนาก็มาตามนี้ ชอบเป็นความอัศจรรย์เพราะนั้นท่านจึงต้องสร้างสัมปชัญญะขึ้นมาโดยอะไรสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง อะไรที่ผิด ละทิ้งเสียอะไรที่ไม่เข้าใจละทิ้งเสียอะไรที่อยากรู้ละทิ้งเสีย ชอบใจก็ดับ ไม่ชอบใจก็ดับพอใจก็ดับไม่พอใจก็ดับ ยินดีไม่ยินดีดับให้เกลี้ยง ถ้าท่านไม่ดับสัมมาทิฏฐิจะกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเดินมรรคไม่สว่าง เดินมรรคแล้วไม่สามารถทำให้เกิดองค์อริยะ ตลอดไปได้จะเหมือนไฟกระพริบติดดับติดดับติดดับเพราะอะไรเพราะลังเลสงสัยเกิดขึ้นแล้ว เพราะอะไร เพราะนิวรณ์ห้ามาไง วิตกวิจารก็มาปิติก็มาปิติแบบฌานฤาษี จึงไม่เข้าใจลมดับ อย่างแท้จริง จึงไม่เข้าใจว่าตอนนี้อยู่ฌานอะไร เห็นไหมครับ ไม่เข้าใจลึกซึ้งเพราะไม่ทราบชัดรู้ชัด จึงต้องมาเข้าใจและทราบชัดรู้ชัดใน องค์ปัญญา ซึ่ง องค์เด่นคือสัมมาทิฏฐิ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องดับให้เกลี้ยงทุกอย่าง สัมมาสังกัปปะ ต้องดับอย่างถูกต้องไว้ที่เสาเกิดเสาหลัก ไม่ใช่ลอยหน้าลอยตาไปเรื่อย ไม่ใช่เอาตามมือตามลูกตาตามปากตามหูผิด อยู่ที่เสาเกิดเสาหลักปลายจมูกเท่านั้น เขาจะไปไหนเรื่องของเขาแต่เราอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ที่ปลายจมูก เมื่อทั้งสององค์รวมกันถึงจะเป็นองค์ปัญญาเมื่อสององค์รวมกันเป็นองค์ปัญญาพระองค์จึงใช้ปัญญานำนี่ไง การเดินมรรคต้องใช้ปัญญานำเมื่อปัญญาถูกต้องปัญญานำองค์สมาธิจะแข็งแรงขึ้นมาเอง เมื่อองค์สมาธิแข็งแรงองค์ศีลก็จะบริสุทธิ์ทันที อริยมรรคมีองค์แปดมาจากตรงนี้ ศีลสมาธิปัญญา ผู้เดินมรรคจะใช้ปัญญานำ ผู้ที่เข้ามาใหม่ๆยังไม่ได้นั่งสมาธิใช้ศีลนำ แต่เราเป็นผู้เดินมรรค เราต้องใช้องค์ปัญญานำ ทำไมพระองค์ถึงใช้ศีลสมาธิปัญญาก่อนเพราะศีลจะต้องปฏิบัติง่ายกว่า เพราะใช้แต่เจ้าประคุณเจ้าประคุณกราบไหว้บูชากันอยู่อย่างนั้นแล้วก็รักษาศีลกันอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ได้ทำสมาธิ จึงไม่เกิดปัญญา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นองค์ปัญญาที่เกิดต้องเกิดก่อน เกิดแล้วเข้าใจแล้วทำความเข้าใจแล้วทำสมาธิแล้วได้ศีลแล้ว ถึงจะจบ เพราะฉะนั้นท่านถึงจะเกิดสัมปชัญญะเมื่อไปรวมกับ เวทนาและวิตก เพราะฉะนั้นทุกฌานทุกสมาธิ จึงมีวิญญาณตลอด และอยู่ปัจจุบันก็มีวิญญาณตลอดเขาก็มากับ องค์อนุสาสนีปริหาร เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่ามาจากไหน มาจากอย่างนี้แหละที่อธิบายฟังนี่แหละเข้าใจไหมท่านบุญธิดา
เข้าใจค่ะ กราบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เข้าใจแล้วทำได้แค่ไหนแล้วเรา
ข้าพเจ้า ช่วงนี้ก็จะอยู่ในสภาวะที่จับนกแรงเกินไป จับนกเบาเกินไป ยังจับจุด ไม่ได้ว่าต้องทำยังไงที่กำหนดไว้ที่ปลายจมูก ในสมาธิข้าพเจ้าก็เพ่ง
ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลย ถึงเวลาท่านก็นั่งของท่านเป็นปกติไม่ต้องลอยหน้าลอยตาไม่ต้องกำหนดอะไรที่อยู่ปลายจมูกอย่างเดียวทำเกิดเองทำอะไรพิสูจน์ทำเอง ถ้าท่านไปกำหนดเกิดตัวตน ถ้าท่านกำหนดเกิดตัวตน ถ้าท่านไม่กำหนด หลุดลอยไปหมด นะไม่กำหนดหลุดลอยไปหมดกำหนดเกิดตัวตนแล้วมัชฌิมาอยู่ตรงไหนเนี่ย มัชฌิมาของท่านอยู่ตรงไหน ก็กำหนดก็ไม่ได้ไม่กำหนดก็ไม่ได้เอาแล้วตรงไหนคือจุดมัชฌิมาของท่านคือจุดกึ่งกลางที่จะรองรับสภาวะได้ ก็คือถึงเวลาท่านก็ นั่งสมาธิปฏิบัติของท่านโดยไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังสิ่งใดทั้งสิ้น รู้แต่ว่า ฉัน ดับผัสสะด้วยมรรควิธีสี่ของธรรมอยู่ที่ปลายจมูกลมมันจะดับก็เรื่องของมัน ขามันจะเย็นก็เรื่องของมันฉันก็ดับด้วยมรรควิธีสี่ของธรรม มันจะร้อนก็เรื่องของมันมันจะคันก็เรื่องของมัน ฉันไม่สนฉันจะดับด้วยมรรควิธีสี่ของธรรมเวลามันจะหมดหรือไม่หมดฉันจะไม่สนใจกับมัน นาฬิกาแกจะดังฉันก็รู้ว่าหมดเวลาฉันถึงจะถอนจิตออกแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ท่านจะทำอะไร ก็ในเมื่อสิ่งที่มีอยู่ ก็บรรลุได้แล้ว แต่ท่านจะไปแสวงหาอะไรอีก ถูกไหมล่ะท่านถึงเวลาท่านก็กราบพระองค์ดับผัสสะของพระองค์ไปขึ้นขั้นขึ้นทำไปรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ฌานที่หนึ่งตอนนี้พอกราบพระองค์เสร็จฌานมาฌานที่สองก็ถอยไปอยู่ฌานหนึ่งก็อยู่หนึ่งไปที่ไม่เห็นเป็นไรนี่ต้องไปอยู่สี่ทำไม ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ฐานะ อยู่หนึ่งก็บรรลุได้อยู่สองก็บรรลุได้ เข้าสภาวะได้หมดสามก็ได้สี่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่สี่ตลอด แต่ต้องรู้ หนึ่งมีเครื่องหมายอะไรที่พระองค์ทรงตรัส ถูกไหมล่ะสองมีหมายอะไรสามมีหมายอะไรสี่มีหมายอะไร เพราะนั้นท่านจะอยู่หนึ่งสองสามสี่ให้ท่านทราบชัดรู้ชัดเหมือนกันหมดเลย จนถึงสัญญาเวโรเลยนะ เหมือนกันหมด เพราะนั้นก็ต้องสดชื่นแจ่มใส ถึงเวลาเราก็ อาจจะถึงเวลาแล้วเราก็ทั้งวี่ทั้งวันเราก็ดับผัสสะของเราไม่ต้องหวังอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องจ้องดูไม่ต้องเฝ้าดูไม่ต้องตามรู้ไม่ต้องตามเห็นอะไรทั้งสิ้น ถ้าท่านทำตรงนั้นมีตัวตน ถ้าท่านทำตรงนั้นมีตัวตน ท่านกำลังใส่ตัวตนเข้าไป ผู้เดินมรรคไม่สามารถทำอะไรได้อีก แต่ท่านทำแบบสบายๆชิลๆถึงเวลาฉันก็หิวข้าวฉันก็กิน ง่วงฉันก็นอนร้อนฉันก็อาบน้ำมีถึงเวลาปุ๊บฉันก็ทำงานเหมือนกันมรรควิธีถึงเวลาตอนนี้มีเวลาที่ท่านจะต้องดับก็ก็ดับทั้งวี่ทั้งวันดับไป ขับรถก็ดับไปอาบน้ำก็ดับไปไม่ต้องไปหวังอะไรเขาไง รู้แต่ว่าดับ แล้วก็ใส่เสื้อไปใส่กางเกงไปคุยไปแล้วก็ดับคุยไปแล้วก็ดับ เพราะนั้นคลิปของท่านวัชรีก็ฟังได้ ท่านกับบรรลุฌานสองขณะที่อะไรดูหุ้นอยู่ ยังเกิดสภาวะดับได้นะปัจจุบัน เพราะเราบอกให้ท่านทำแบบนี้แบบนี้เหมือนกับบอกท่านนี่แหละ แล้วท่านก็ไปทำตาม ท่านก็เกิดได้ ท่านวัชรีเกิดได้แล้วทำไมท่านบุญธิดาจะเกิดไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ ท่านทำได้หรือเปล่าล่ะถ้าท่านทำได้ก็เกิดได้
ค่ะ ค่ะสาธุ
คุณวิเศษท่านมีอยู่ แต่ท่านไม่รู้จักที่จะอดทน ไม่รู้จักที่จะสู้ให้มันแบบหัวเด็ดกินขาดตายเป็นตายดูสิมันจะแน่สักแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมล่ะ มีอยู่ คุณวิเศษมีอยู่ ทำได้ก็ปรากฏได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหา เขาอยู่ในตัวท่านหมด ในตัวท่านมีหมดแล้ว มันเหมือนกับว่าท่านยังไม่ไปเปิดเขาออกมาไปเชื้อเชิญเขาออกมา ใช่ไหมเขาอยากออกมาตั้งนานแล้ว ท่านก็ไปทำก็ดี ไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปอยากอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าก่อนบรรลุท่านต้องโดนมารถล่ม มารจะสิงกายภูมิเอาเรื่องทุกเรื่องราวทุกอย่างมาถล่มท่านให้ท่านเดินมรรคต่อไม่ได้ หลังบรรลุท่านก็ต้องโดน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่จำเป็นที่จะทำให้ท่านบรรลุธรรม อันไหนตัดได้ต้องตัด ตัดชั่วพักชั่วคราวแล้วก็บรรลุธรรมไล่ไล่ขึ้นไปมีเวลาที่จะกลับมาทบทวนหรือกลับมาให้การอนุเคราะห์ดูแลผู้อื่นได้ แต่ถ้ายังเหยียบเรือสองแคมในลักษณะ ที่เป็นอยู่ปัจจุบัน มันจะพังหมดเลยนะระเนระนาดไปหมด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นท่านต้องสามารถ สร้างความเข้าใจสร้างความคุ้นชินแล้วก็ แยกออกมาให้ได้ อันนี้สำคัญกว่านะ อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านสามารถที่จะทำได้ท่านก็ต้องรีบทำ เพราะว่าหมดเวลามันก็หมด เวลาย้อนกลับไม่ได้นะครับเวลาย้อนกลับไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขวนขวายแล้วก็ต้องต่อสู้ ไม่มีใครช่วยท่านได้ ครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้บอกทาง บอกแล้วชี้ให้เห็นเนี่ยขุมทรัพย์อยู่ตรงนี้ท่านไปขุดเอาเลย ท่านก็ต้องไปขุดเอาเอง แค่ชี้ให้นี่เขาโอ้โห นะครับ ชี้ให้ก็ดีแล้วดีก็ไปหาเอง นะครับเพราะฉะนั้นท่านมีตรงนี้ท่านก็นำมาใช้คุณวิเศษที่ถูกต้อง ถ้าท่านไม่นำมาใช้ ก็ไม่ได้ท่านี้จะนำมาใช้อย่างไงก็ต้องเดินมาให้ถูก ก็ต้องตัดทุกเรื่องราวเพราะระดับนี้กามคุณกามสัญญาจะสูงไง กามภพจะเกิด นะครับกามราคะจะปรากฏ มีปฏิฆสัญญาสูง มีนานตสัญญาสูงมีรูปสัญญาสูงท่านจึงต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกให้หมด ไม่งั้นมรรคก็จะไม่สว่าง จากสุญญาวิชาปัญญาแสงสว่างจะไม่ปรากฏ นะครับเมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านก็ต้องตัดด้วยความเด็ดขาด ระยะหนึ่งแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ได้ตัดถาวร ทุกอย่างมีเวลา ใช่ไหมครับเมื่อท่านเข้าใจตรงนี้แล้ว พอเดี๋ยวไปท่านไปทำไปย้อนสบาย ทำตรงนี้ให้ได้ก่อน เลือกในสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตเลือกในสิ่งที่ชีวิตท่านจะเดินไป สู่ความเป็นอริยะอย่างถาวรเข้าสู่ความเป็นวิมุตติอย่างถาวร ไม่ใช่ไปเลือกสิ่งที่ ดึงให้ท่านลง ก็ช่วยเหลือกันไม่ได้แก้ไขอะไรกันไม่ได้แต่ถ้าท่านบรรลุตูมท่านจะไปช่วยคนได้อีกเยอะ จะไปช่วยได้อีกหลายชีวิต แต่ถ้าท่านจบ ท่านก็ช่วยตัวท่านเองไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ที่ยัง ลืมตาปิ๊บๆรอคอยท่านอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องแข็งใจสู้ นะครับ ด้วยการไม่ต้อง กำหนดอะไรทั้งสิ้นหมายความว่าไม่ต้องไปตั้งจิตตั้งเจตนาต้องอยู่ปลายจมูก ท่านก็ทำของท่านเป็นปกติ ถึงเวลาท่านก็นั่งสมาธิของท่านระหว่างวันท่านก็ดับของท่านแล้วก็เพ่งพินิจด้วยความถูกต้อง ใช่ไหมไม่ใช่ไปตั้งเจตนาตั้งใจ จะอยู่ที่ปลายจมูกตั้งใจที่จะ การเพ่งก็เพ่งไปตามธรรมชาติเขาก็จะอยู่เขาเอง นะครับกำหนดที่ปลายจมูกนะได้เพ่งที่ปลายจมูกก็ได้แต่เมื่อเพ่งแล้วกำหนดแล้วก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติไม่ใช่ไปเพ่งเขาอยู่ตลอดเวลาอย่าไปไหนนะฉันแกเคลื่อนฉันจะไปกับแกแกเคลื่อนจะไป อันนั้นมันเป็นเพ่งแบบคนโง่ ก็เรียกว่าอีโง่ เข้าใจไหมอย่างนี้เรียกอีโง่
ค่ะ
โง่แล้วโง่เลยโง่ซ้ำซาก ไม่สามารถออกจากวัฏสงสารได้เพราะไปเพ่งอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่กำหนดอยู่ที่ปลายจมูกกำหนดแล้วก็ปล่อยเขาวางไปเลยไม่ต้องไปยึดแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ดูเป็นธรรมดาไม่ต้องไปตามลมไม่ต้องไปตามรู้ไม่ต้องไปตามอะไรทั้งสิ้น กำหนดไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็อยู่กับเขาแค่นั้น นะครับ ส่วนเขาจะเคลื่อนวิญญาณก็จะเคลื่อนไปไหนก็เรื่องของเขา วิตกวิจารก็จะส่งออกมาก็เรื่องของเขาเราก็ดับ แม้เกิดฌานฤาษีก็เรื่องเขาเราก็ดับ เห็นไหมล่ะนิวรณ์ห้ามาแล้ววุ่นวายเราก็ดับ วิตกวิจารสงบ ทำอะไรไปสู่ธรรมเราก็ดับ เขาสงบเราก็ดับเขาไม่สงบเราก็ดับเขาไหลไปสู่ธรรมเราก็ดับเขาไม่ไหลเราก็ดับ เห็นยังง่ายจะตาย มีหน้าที่ดับท่านนั่นเอง ท่านมีหน้าที่ดับ ถ้าท่านไม่ดับ เขาก็ดับท่าน เห็นไหมล่ะ เข้าใจยังแม่หนูน้อย
เข้าใจค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
เอานำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง
ค่ะท่านอาจารย์
มีตรงไหนไม่เข้าใจอาถามมา
ไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์ตอบมาหมดแล้วค่ะ
นี่แล้วล่ะ
ค่ะ
นะก็ไปทำให้เข้มแข็ง เมื่อท่านเข้มแข็งแล้ว ท่านจะเป็นผู้นำได้ ถ้าท่านไม่เข้มแข็งท่านยังอ่อนตัวเปียกเนี่ย กิเลสมันก็ครอบงำท่านอยู่อย่างนี้แหละท่านก็ออกจากวังน้ำวนไม่ได้ แล้วก็เอาท่านลง วนอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เมื่อท่านเข้าใจแล้วรู้แล้วก็ปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง แล้วก็สู้เขา เพราะฉะนั้นเมื่อท่านสู้เขาแล้วจะเห็นผลภายในระยะสั้นนี่แหละ เพราะของของท่านมีเต็มบริบูรณ์อยู่เพียงแต่ท่านไม่ไปเปิดเขาขึ้นมา ท่านไม่รู้ทางที่จะเข้าไปเปิดเนี่ยตอนนี้บอกให้หมดแล้ว ท่านเข้าไปเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไร เข้าใจไหม
ทำเป็นธรรมชาติเฉยๆกราบสาธุค่ะ
ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสำหรับท่านบุตรจาเลยนะ มา
ก็แค่ทำเป็นธรรมชาติเฉยๆทำเหมือนเดิมที่เคยทำไม่ต้องไปไหลตามวิญญาณไม่ต้องตั้งใจทุกวันนี้คือตั้งใจมากเกินไปแล้วก็ทำทุกอย่างทำเหมือน
ใช่
จะเล่นเฟซบุ๊ก
เป็นธรรมชาติไม่เพราะนั้นเพอธรรมชาติเขาจะสงบท่านก็ดูดิว่าท่านทำผิดหรือถูก ง่ายๆเลยถ้าท่านสงบระงับปานี่เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเนี่ยท่องให้ขึ้นใจเลย ธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้หมด ถ้าท่านยังกระเสือกกระสนทุรนทุรายมันไม่สงบไม่ระงับ ใช่ไหมถ้ามีพระสูตรก็ต้องคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดเห็นป่ะล่ะ แต่ถ้าไม่มี เราก็ต้องสงบระงับปานี่เป็นธรรมชาติไม่ใช่ไปคิดเอา คิดไม่ได้เขาจะเกิดขึ้นเองเมื่อเขาสงบระงับเป็นธรรมชาติเกิดอะไรขึ้น ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ท่านจะต้องเสวยสุขด้วยนามกายท่านจะไหลไปเข้าสู่ เวทนา ใช่ไหม วิตก ต้องมีเขาต้องไหลไป ด้วยสัมปชัญญะ ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมเมื่อเขาไหลไปท่านก็ต้องทราบชัดโอ้ยนี่อุเบกขาปาโมทย์นี่อุเบกขาสัมโพชฌงค์อันนี้โลมาสาสาภาษาสาสาโอ้นี่ในโลในยะหนึ่งในยะสองในยะสาม ท่านต้องทราบชัดแบบนี้หมดเลยนั่นคือองค์สัมปชัญญะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นไปตามสเต็ปไม่ใช่ท่องจำ เห็นไหมไม่ใช่ท่องจำแต่ออกมาจากข้างในจิต กี่ปีก็พูดได้10 ปี20 ปีจนตายแล้วก็พูดได้ ใกล้ตายก็พูดได้ เพราะนั้นเขามาเป็นสเต็ปของเขาเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่มาด้วยการบีบบังคับเค้น สั่งการไม่ได้ นั่นเป็นธรรมชาติหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านก็นำธรรมชาติของท่านเนี่ยมาใช้ เมื่อท่านนำธรรมชาติของท่านมาใช้ผลจะเกิดเองไม่ต้องไปอยาก เขาเกิดเขาเอง นะครับก็เหมือนกับเราให้ทำท่านวัชรี นะเกือบปีเห็นไหม พอจะเอาอยู่
อืม
ท่านสมยศก็เหมือนกัน
อืม
เห็นไหมล่ะ ทำไมจะไม่ได้ต้องได้สิ ต้องทำได้
อืม
ไม่ได้ได้ไงมีคุณพิเศษอยู่ในตัว ใช่ไหมเพียงแต่ทำให้เขาปรากฏ แล้วก็ไม่ต้องไปหวังอะไร เขาปรากฏก็เรื่องของเขาไม่ปรากฏก็เรื่องของเขาท่านมีหน้าที่ทำ แล้วเขาก็ไม่ต้องไปหวังผล ถูกไหมล่ะไม่ต้องหวังผลไม่ต้องหวังผลผลนั้นจะกลับมาหาท่านเอง ถ้าท่านยังอยากอยู่ ยังสนใจเขาอยู่เขาก็ไม่ปรากฏ นะสิ่งแรกคือทำให้ถูกเป็นธรรมชาติก่อน
อืม
ธรรมชาติที่ท่านเคยทำได้นั่นแหละ เคยอยู่กับเขานั่นแหละ เขาก็อยู่กับท่านนั่นแหละเพราะนั้นอยู่ที่เดียวกันหมด ทั้งกิเลสและอมตะ ทั้งวิมุตติ และก็นรกมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ เข้าใจอย่างท่านบุญธิดา
เข้าใจค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะ
เอาละถ้าไม่มีอะไรถามก็ต้องขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาสิริโภไคยเพียงแค่นี้นะ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ กราบแทบเท้าท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
กราบสวัสดีค่ะ